Good evening, ladies and gentlemen. Please welcome to Legal English by Thong Seehawong. We are right now live streaming on Facebook from Thailand. So thank you for watching anyway. So today let's talk about statute of limitations. So what is a statute of limitations? A statute of limitations is the deadline for filing a lawsuit, right? Okay. So for Thai lawyers, okay, สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่รายการภาษาอังกฤษกฎหมายนะครับ อาจจะนำเสนอวันละคำสองคำนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกฎหมายทนายความทุกท่านนะครับวันนี้จะเสนอคำว่าอายุความตามกฎหมาย ในกรณีที่เราจะแจ้งลูกความเราว่าคดีของท่านนะต้องห้ามโดยอายุความหรือขาดอายุความเราน่าจะพูดว่าอย่างไรนะครับ ทีนี้มาเข้าใจคำว่า statute นะฮะก็คือกฎหมายนะฮะข้อกฎหมาย of limitations นะฮะของนะฮะ limitations ก็คือข้อจำกัดของกฎหมายก็คือเรื่องของอายุความนั่นเองนะครับ ทีนี้ที่อ่านไปเมื่อกี้ก็คือว่า a statute of limitations ก็คือข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย หรือว่าอายุความเนี่ย is the deadline นะคือข้อกำหนดหรือเส้นตาย for filing a lawsuit ในการยื่นฟ้องคดี filing a lawsuit นะครับ A statute of limitations is the deadline for filing a lawsuit นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราจะแจ้งลูกความเราว่า คดีของท่านนั้นต้องห้ามโดยอายุความ เราน่าจะพูดว่าอย่างไร อาจจะใช้คำนี้นะครับว่า your case is barred by a statute of limitations นะครับ ก็คือว่า your case ก็คือคดีของท่านเนี่ย is barred ต้องห้ามนะฮะ by โดย a statute of limitations นะฮะต้องห้ามโดยอายุความนั่นเอง ซึ่งท่านสามารถที่จะจำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้คำว่าอย่าลืมนะครับคำว่า statute of limitations. Thank you for watching.